สวัสดีครับ วันนี้ สี่ สอง ห้า degree จะมารีวิวเคสสำหรับ iPhone หก หก plus ที่สวยงามหรูหราน่าใช้เป็นอย่างมากครับ ชื่อของมันก็คือ ipaky ทรี in วัน นั่นเองครับ เคสตัวนี้นับว่าคุ้มมาก เพราะซื้อ หนึ่ง ปกป้องได้ถึง สาม ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และหน้าจอครับ จัดว่าเป็นเคสที่สีสันหรูหราและดูสวยงาม ดูดีเอามากๆครับ ipaky ทรี in วัน จะเป็นเคสประกบหน้าหลัง iPhone พร้อมกระจกนิรภัยช่วยปกป้อง สามร้อยหกสิบ องศา แถมยังบางเฉียบน่าใช้เป็นอย่างยิ่งครับ วัสดุของ ipaky ทรี in วัน จะเป็นพลาสติก พี ซี เนื้อเคลือบยาง สีจะเป็นสีด้านสไตล์เมทัลลิก สวยหรูมากครับ ตัวเคสจะเป็นเคสประกบ สอง ชิ้นประกอบเข้าด้วยกันจากชิ้นหน้าและชิ้นหลัง จะเป็นเคสที่ป้องกันรอย iPhone ได้ทุกด้านทุกมุมครับ ตัวเคสมาพร้อมกับกระจกนิรภัยขนาดพอดีที่ออกแบบมาเพื่อตัวเคสโดยเฉพาะ โดยตัวเคสจะไม่สามารถใช้งานได้กับฟิล์มหรือกระจกรุ่นอื่นๆครับ การติดตั้งกระจกนิรภัยนั้นง่ายดายมากครับ เพียงแค่ใช้อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่อง เริ่มจากนำผ้าเปียกที่มาในกล่องมาทำความสะอาดหน้าจอของ iPhone ครับ หลังจากนั้นใช้ผ้าเช็ดหน้าจอมาเช็ดให้แห้ง แล้วใช้สติกเกอร์สีน้ำเงินมาเก็บฝุ่นบนหน้าจอครับ จากนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพียงแค่เล็งกระจกให้ตรง แล้ววางลงไปให้พอดีกับหน้าจอครับ จากนั้นกระจกจะติดพอดีกับหน้าจออย่างงดงาม ตัวเคส ipaky ทรี in วัน จะมีความหนาเพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ก็หนาเพียงพอที่จะป้องกันเลนส์ได้เป็นอย่างดีครับ ดังนั้นใครชอบความบางก็จะหลงรักเคสตัวนี้เลยครับ เพราะสัมผัสของมันจะใกล้เคียงกับการถือ iPhone เปล่าๆเลยครับ นอกจากนี้ด้านล่างของตัวเคสจะมีการเปิดช่องรูชาร์จและหูฟังอย่างชัดเจน ทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากครับ ipaky ทรี in วัน นับว่าเป็นเคสที่โดดเด่นเรื่องความสวยงาม และการกันรอยรอบด้านแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ความบางและสัมผัสที่น่าใช้ เหมาะกับคนที่อยากได้เคสเท่ๆสวยงามหรูหรา และกันรอยได้อย่างดีเยี่ยมครับ ถ้าใครสนใจเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ สอง ห้า ดีกรี ดอท คอม ครับ